ไอ้เหี้ยมึงสูบบุหรี่ตอนครั้งแรกตอนไหน
มสาม
ควยกูดูดตอนมหนึ่งไอ้เหี้ยกูซื้อทีเดียวนี่
กูไอแทบชิบหายสำลัก
มึงจะสายทำเหี้ยอะไรครับ มึงอย่าเล่นนะ
ถือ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 เออถือ
ใหญ่เอ็มอยู่ไหนวะ
yeah
ไทยกับใหญ่ ข้างในเหรอ
มึงเมากันยังวะ
เมาแล้วเนี่ย
เมาดิเหี้ย ถ่าย
เฮ้ย
ถ่ายรูปกูไก่ใหญ่
ถ่ายอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่งสองไม่แอปไปเหรอ
แอปอะไรอ่ะ
จะแอบทำเหี้ยอะไรสภาพอย่างเงี้ย
เอ้ยบอสบอสถ่ายเว้ยถ่ายเว้ย
ถอย
คนเมาคนเมา อ่าหนึ่งสอง น่ะ ถ่ายแล้ว
เฮ้ยมาดูดิ
เออไอ้เฮียแอปซะนานเลย
เออ
มาดูดิ
แต่เอาซะ
เฮีย
มาดูดิ
น้ำตาเทียนหล่นใส่มือเลย
ฮะ
มาดูดิ
อ่ะดูดู
มึงจะจุดเทียนทำเฮียอะไรมึงเอาไปเข้าในเหยเฮียเต็มมือกูเลยเนี่ย
เอาเลย
ดูพ่องมึงถ่ายวิดีโอไอ้สัส
ไหนวิดีโอที่ไหนเฮีย
ไอ้เฮียวิดีโอ
มึงผิดหรือเปล่า มึงผิดหรือเปล่า เฮียมึงปิดไฟมามันมองไม่เห็น บัสไปเนี่ย
จุดไฟนี่ไง